สวัสดีครับผม
เปรียบกับไอ้
พบพ้อกันคลิปที่ 3 ครับมื้อนี้ครับ กับช่องแมงระงำ official
เออมาบอกหยังอยู่นี่วะ
คือเก่านะครับเนาะพี่น้อง
เปรียบกับไอ้ อบเชยมันก็ต่างกันผ้า
คลิปที่ 3 ครับมื้อนี้ ของวันอาทิตย์ที่ 18 ครับมื้อหยุดสบายๆครับ
ต่างกันเลยล่ะต่างกันเลยผ้าผ้าลูกไม้ต่างกันเลย
มื้อเช้านี่ได้ฟังอาจารย์ประจักษ์ชัยสัมภาษณ์ ผมได้เบิ่งคลิปมื้อเช้านี้พี่น้อง
ก็จะว่า
ที่เพิ่นสัมภาษณ์
เดือน เดือนทั่วไปสมัครเขาเจ้าว่าเขาเจ้ารับหลายบ่
ในช่องบันเทิงช่องหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องน้องชูใจเกี่ยวกับเรื่องบอสโจนี่แหละครับ เพิ่นว่าเพิ่นก็บ่ได้แค้นอิหยังให้บอสโจให้สาวน้อย เพิ่นว่าบอสโจกับเพิ่นอยู่คนละเวครับ อยู่คนละทางครับ บอสโจทางหมอลำเพิ่นทางสายอินดี้พี่น้อง เพิ่นก็บอกอยู่ว่าเพิ่นบ่ได้แค้นอิหยัง
เอาเรียนอันนี้ปะตะ
ก็แค่
วันอาทิตย์แล้วมันสกปรกไหม
ติดใจอยู่นิดหน่อย
สกปรกเสื้อบ่มันเข้าเต็มเรียบอยู่มัน
มีเรื่อง คล้ายๆกับเครียดกันให้กันนิดหน่อยล่ะพี่น้องแต่บ่ได้ติดใจบ่ได้แค้นอิหยังมากมาย
ไปนี่ เออติดต่อเพิ่นรับให้กะ แล้วเออก็พอเฮ็ดอยู่เดะคันตัวละ40 50บ่ได้ตัดบ่ได้นี่จังซี้นะ
เพิ่นว่าขอกันกินหลายกว่านี้
มันก็พอเฮ็ดอยู่เดะเดือนอัน
แต่ว่าก็มี PK ครับ
แม่นบ่ว่า
PK โอเคเนี่ยประสานอยู่ครับสิคุยสามทาง แต่ว่าก็ทันได้คุยกันดอกพี่น้อง
อืม
เกี่ยวกับเรื่องน้องชูใจนี่แหละครับ ว่าเพิ่นบ่ได้เครียดอิหยังเพิ่นว่า
แม่น แม่น
บ่รู้ว่าสิต้องไปขออนุญาตอิหยังบอสโจ ถ้าบอสโจก็บ่ได้เป็นผู้บังคับบัญชาเพิ่นเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ว่าน้องชูใจนี่ก็คือได้ลงจากสาวน้อยมาเรียบร้อยแล้วไปลาเรียบร้อยแล้วเพิ่นว่า
เออ เออ เออ
บ่ต้องไปขอบ่ต้องไปหยัง บอสโจบ่ได้เป็นผู้บังคับบัญชาเพิ่นเนาะพี่น้องเพิ่นว่า
แม่น
แล้วก็เพิ่นว่าเพิ่นอายุ50กว่าแล้ว สิให้ไปก้มกราบ บอสโจเลยติเพิ่นว่า
เฮ็ดคือกันเฮ็ดงานเฮ็ดเสื้อตัวนั้นก็บ่ต่างกันดอกเฮ็ดงานก็ได้เฮามีตัวงามตัวบ่งามเบิดล่ะ
บอสโจอายุ 38 เพิ่นว่า ตามที่เพิ่นสัมภาษณ์ ในคลิปมื้อเช้านี้ครับ ที่ผมเบิ่งในช่องบันเทิงช่องหนึ่งนะครับเพิ่นสัมภาษณ์
อืม
เฮา FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งก็บ่มีหยังดอกครับ
อืม
เรื่องนี้
เดือนอันเดือนมี
มันจบไปแล้วครับพี่น้อง
เบอร์โทรบ่เบอร์ป้ารับงานนี่
เรื่องน้องชูใจนี่มันจบไปแล้วครับบ่มีหยังมากมายเลยศิลปินคนหนึ่งครับ แล้วก็น้องชูใจก็บ่ได้มีสัญญาอิหยังกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ติ
บ่ได้เป็นตัวหลักบ่ได้เป็นตัวหลักตัวยืนของสาวน้อยอยู่แล้ว
เออขอเบอร์โทร ไว้เดือนก็ว่ามีพี่คนหนึ่งเนาะเขาก็สิอยากเฮ็ดนำอยู่จังซี้นะ
บ่ได้อาลัยอาวรณ์อิหยังนำเลยครับ
ที่เขาขอเบอร์โทรมานี่นะแต่ว่าตอนนี้บ่เฮ็ดเสื้อพวกไอ้
FC เพิ่นเงียบครับพี่น้อง No สน no care เลยครับ
แฟนเดี๋ยวบอกไปบอกแฟนกันมัน
บ่ได้สิไป
บ่ค่อยมีงานจั่งซั้น
อาลัยอาวรณ์นำครับปานนั้นครับ
เดี๋ยว
เรื่องนี้ FC สาวน้อยครับ
พี่โทร
ต้องเป็นกำลังใจให้บอสโจ
เออเบอร์พี่
เป็นกำลังใจให้สาวน้อยหลายๆเด้อครับพี่น้อง
โอ
ช่วงนี้
เคจ้ะ
หลายเรื่องเข้ามาอีหลีครับพี่น้องช่วงนี้
เดี๋ยว
หลายเรื่องดราม่าเข้ามาหลายครับเกี่ยวกับสาวน้อยแต่หากมีดราม่าดังไปหน้าครับ FC แน่นเวที
สอนอะไรแม่ไม่ดูนะไปเอากระเป๋าให้แม่ดูการเรียนบ้าง
มีแต่สิดังไปหน้า นี่ครับ เรื่องนี้เรื่องน้องชูใจนี่ก็
อาทิตย์หนึ่งก่อนให้ดู
อยากให้จบอยากให้ลืมไปเลยครับพี่น้อง
ไม่เอาไปดู
ถึงเฮาไปเว้า ความยาวสาวความเลือด
ได้ไหม
ความยืดมันก็สิ เป็นเรื่องเป็นราวต่อเนื่องไปอีกเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ จบซะครับบ่ได้น้องบ่ได้เป็นคนสำคัญ เบอร์ต้นๆของสาวน้อยครับที่ออกไปแล้วเราต้อง อาลัยอาวรณ์นะครับเนาะ เป็นแค่ศิลปินคนหนึ่งแหละครับ มีเข้ามีออกครับ ของวงหมอลำเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็เคลียร์กันเองนะครับผู้ใหญ่เพิ่นก็เคลียร์กันเองดอกเพิ่นมีผู้ใหญ่อยู่มีตัวกลางเคลียร์กันอยู่
ได้หรือเปล่าไม่รู้
แต่ผมฟังสัมภาษณ์แล้วก็ เป็นจังได๋วะพี่น้อง
ได้ไหม
เป็นตะกิดตะงิดจังได๋เพิ่นให้สัมภาษณ์ใน ช่องบันเทิงเนาะ
ไม่ไหนนอนเนี่ย
เป็นรู้สึกคิวๆจังได๋ครับ <laughs> บอกบ่ถูก
เอ๊ะนอนไม่รู้
เฮา FC สาวน้อยเฮาก็ มีแต่เป็นกำลังใจ
นาเดียรู้เรื่องอะไรหรือเปล่า
บอสโจให้สาวน้อยอย่างเดียวแล้วครับ เป็นแรงบันดาลเอ้ยเป็นกำลังใจเพิ่นอย่างเดียวนะครับช่วงนี้
นาเดียรู้เรื่อง
กระแสดราม่าอิหยังก็มาหลายครับช่วงนี้
กระบวนการเขียนคำศัพท์ ครูจะให้เด็กเขียนคำศัพท์ในช่วงเช้า
เมื่อคืนนี้สังเกตบ่ครับ
ฟังและท่องคำศัพท์
คลิป ที่ช่องสาวน้อยถ่ายช่วงคอนเสิร์ตน้องอิงนี่
ไม่ต้องเตรียมสมุดมา
ช่วงโชว์ของน้องอิงนี่สังเกตบ่พี่น้อง
จะไม่มีการเรียน
พอแต่ว่าประกาศขึ้นว่าประกาศขึ้นดนตรี คิดฮอดความเก่านี่ คนนี่สิเริ่มย่างออกมาจากสังกะสีสังเกตบ่พี่น้อง คนย่างเริ่มย่างเริ่มไหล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  จากข้างๆเวทีเนี่ยคนจะเริ่มไหลออกมาเริ่มไหลไหลเข้ามาหน้าเวที สังเกตบ่ครับ ช่วงคอนเสิร์ตน้องอิงนี่ผมเบิ่งคลิปผมสังเกตได้พี่น้อง ที่แรกคนจะบ่มีเด้หน้าเวที พอแต่ว่าคิดฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่นี่คนนี่จะเริ่มย่างไหลมาแล้วครับข้างๆนี่ จะเริ่มย่างไหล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 จนมาอังมาอออยู่หน้าเวทีอะพี่น้องเห็นบ่สังเกตเด้อครับ
ไม่เบื่อเลย
คนสิย่างค่อยๆค่อยๆย่างไหลเข้ามาข้างเวทีนี่ ผมสังเกต หลายคลิปแล้วครับพี่น้องคือสังเกตอยู่เห็นอยู่คนไหลเข้ามาเรื่อยๆ คนนี่จะไหลคือใกล้ครับว่าเป็นอัตโนมัติเลยครับ พอได้ขึ้นเพลงจะเปิดตัวน้องอิงนี่เป็นอัตโนมัติเลยเป็นแรงดึงดูดอัตโนมัติคนที่คอยไหลนำสังกะสี ข้างสังกะสีนี่เข้ามาเลยพี่น้อง ไหลเข้ามาข้างๆจนมันอยู่หน้าเวทีจนมาออหน้าเวทีอะครับพี่น้อง แล้วก็เมื่อคืนนี่คนร้องเพลงตามน้องอิง ไอ้หอบฝันมาหลังฮ้านนี่โอ้เสียงดังกระหึ่มเลยพี่น้องขนลุก ฟังในคลิปเนาะครับเนาะ แล้วก็โชว์หลายเพลงครับเมื่อคืนนี่ น้องอุ๋งอิ๋งอะลอยมาหาแน่
ไปเอาภาษาอังกฤษมาทำ
หลายเพลงเลยครับ
แม่สอน
ก่อนสิร้องเพลงหอบฝันนี่โชว์หลายเพลงเลยล่ะเสียงบ่ตกครับพี่น้อง
แล้วไป ไปทำไม
เสียงบ่ตกครับเสียงมีพลัง
ดูสิให้ดู
เสียงใสคือเก่าจนฮอดเพลงหอบฝันมาหลังฮ้าน
ตอนเช้าแต่วันจันทร์มา
หอบฝันมาหลังฮ้านแล้วก็ยังถ่ายรูป
วันจันทร์ไม่ให้ดูแล้วนะ
กับ FC หน้าเวทีต่อได้คือเก่าครับพี่น้อง
เมื่อเช้าดูแล้วบอก
สุดยอดครับเมื่อคืนนี้คนหลายแฮงครับ
จะเอาการบ้านมาทำภาษาอังกฤษ
นี่ครับได้ใจ FC ล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับน้องอุ๋งอิ๋ง
บอยเฮ็ดการบ้าน
เพิ่นได้โชว์หลายเพลงเลยครับพี่น้องเมื่อคืนนี้ FC ทางทุ่งทางอุบลทางพิบูลนี่
บอยเฮ็ดการบ้าน
ได้เมืองน้องอุ๋งอิ๋งเต็มที่ เมื่อคืนนี้
แล้วทำตอนเย็นมันก็ขี้เกียจ
ได้เมืองโชว์น้องอุ๋งอิ๋งแบบเต็มอิ่มเลยครับ
ไปเอามา
พอเมืองในคลิปนั้น30กว่านาทีครับพี่น้อง
เรามาทำ
ในคลิปของสาวน้อยนะครับ
มึงจะมาดูโทรศัพท์ บอกไม่รู้เรื่อง
เต็มอิ่มเลยครับเมื่อคืนนี้ โชว์น้องอุ๋งอิ๋งโชว์หลายเพลงแฮงเมื่อคืนนี้ เงินหน้าเวทีนี่ก็โอ้ยเอาบ่หวาดบ่ไหวครับติด เก็บนำบ่ทันนะพี่น้องมีแต่คนแย่งกันให้
มึงรู้เรื่องมึงไงล่ะ
นี่ครับเป็นปรากฏการณ์
มึงเห็นว่าโทรศัพท์มึงนิสัยเป็นจังซี่
เป็นปรากฏการณ์ในหลายเรื่องครับ
ขวานกูนะมึงสิขวานกูนะ
เกิดขึ้นกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้อง
บอกยกการบ้านมาเฮ็ด
นี่ครับความฮักความแพง ของพ่อพ่อแม่ FC ทั้งหลาย
ไง 8 ปี9ปีแล้วนี้ไม่เฮ็ด
โอ้เพลงหอบฝันเมื่อคืนนี้ FC นี่โอ้ร้องนำกระหึ่มเลยครับ สุดยอดครับขนลุกครับพี่น้องขนาดเบิ่งในคลิปเนาะ ขนาดบ่ได้ไปเบิ่งหน้าเวที ถ้าเบิ่งในคลิปเขาก็ยังขนลุกน้ำตาซึมปานนี้พี่น้อง อันเนาะเขาไปได้อยู่หน้าเวทีมีอารมณ์ร่วมในเพลงนี่โอ้ยในร้องตามนี่ก็สุดยอดเลยครับพี่น้อง ประทับใจแฮงครับเมื่อคืนนี้
ร้องทำไม
แต่งตัวก็งามครับ ชุดก็สวย สุดยอดแล้วครับ FC ทางอุบลหนาแน่นแฮง
เป็นต้องทำ
น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้เดินทางกลับศรีสะเกษนะครับมื้อนี้พักผ่อนอยู่ศรีสะเกษนะครับเนาะ
เอาไว้เอา ทำ
ถึงบ้านเรียบร้อย มีการกินหมูกระทะน้ำมั่ง กลับบ้านฮอดคืนนี้
ภาษามึงตีแต่มึงก็เฮ็ดไป
เพราะฉะนั้นก็บ่ไกลนะครับเนาะ ศรีสะเกษกับอุบล
นี่เรามึงไปมึงโทรศัพท์นี่เรามึง
ใกล้ๆกันนะครับเนาะ
ภาษามึงโดนยิงมึงก็อย่าไปกินมึง
สวัสดีครับ สุดยอดครับน้องอิง ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ มีเรื่องมาคุยกับพี่กับน้อง
สบาย
ในคลิปนี้ส่ำนี้ครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่ครับคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ